ภลดามาค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้าน To Do Something ค่ะ ร้านนี้อยู่บนถนนนครอินทร์ค่ะ สามารถจอดรถได้หน้าร้านเลยค่ะ แนวการแต่งร้านก็จะเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ ก็จะเป็นโทนสีอบอุ่นนะคะ แต่ว่าในช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงตรุษจีนค่ะ ทางร้านยังคงจัดร้านในแนววันคริสต์มาสนะคะ ก็ร้านก็กว้างขวางมากมายเลย มีที่ให้เลือกนั่งได้หลายมุม สามารถถ่ายภาพได้ ทุกมุมเลย น่ารักมากเลยค่ะ ที่ร้านนี้นะคะจะเป็นอาคาร 4 ชั้นนะคะ ซึ่งชั้นบนนะคะก็จะเป็นดาดฟ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยที่เราจะต้องขึ้นไปถ่ายภาพกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรามาเลือกขนมกินกันก่อนค่ะ วันนี้เราเลือกชีสเค้กค่ะ ของโปรดของเราเลยค่ะ นี่นะคะเป็นดาดฟ้านะคะ เป็นมุมถ่ายภาพที่โอ้เห็นท้องฟ้าที่แบบเมฆเป็นเมฆฟ้าเป็นฟ้าเลยค่ะ คือถ้ามาที่นี่นะคะ ต้องขึ้นมาถ่ายภาพข้างบนนี้เลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของภลดาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากช่อง Paladah Channel กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ